สวัสดีค่ะพวกเราอาราบุกเดวแม่อนป้าหนและและฮะฮะเพื่เดวไม่พูดไม่จากินอย่างเดียวเลยนะคะวันนี้เราสามคนจะมาแข่งจีเล่นเล่นชาเลนแข่งเล่นชาเลนแข่งกิน จะมาแข่งกินเฟรนไฟรายภายในสานาทีใครกินได้เยอะกว่าคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะโดยวัดจากการชั่งน้ำหนักว่าของใครเนี่ยได้เยอะกว่าเดี๋ยวเราจะชั่งแล้วก็ใส่กันไปคนละกี่ขีดดีเอาให้เท่าๆกันนะคะ3ขีดสาขีดวันนี้นะคะผู้แพ้จะถูกลงโทษด้วยการเป็นเนฟรนฟราย <laughs> อยากรู้ว่าเป็นเฟรนไฟรายไงต้องดูกันให้จบคลิป การเป็นเฟนไฟล์เนี่ยก็จะต้องถูกอย่าเพิ่งบอกต้องรอรูเฉลยของน้องเดวหนึ่งคิดเรยดี้ g

ต้องเรียนดูจะยกทำ <c oughs> สิ่งหนลงมอลหน่อแม่เนี่ยวันนี้มุจะาร์แม่หัวเราะนี่มนออนมนไม้มไ,มมไม้มุมมจลารนี่มนไม้แล้วสอ,องผิดสามสการัมไม่ควรกินไปทั้งหมดเจ็กรัมป้าเหรอผิดหนึ่ง กินหรือว่ามันสูบเข้าไปเนี่ยออแล้วอ่ก็ใหกิน้้ันกล่เกินไอาเนี้ยเียเนีเงียบหน่อยเดี๋ยวครับจบหน่อยลูกเดี๋ยวนี่ครับป๊าป๊าจะมาสาธิตวิธีการทำ เป็นฝายให้ดูนะครับผมทนะี่รนะักหมดไหมไม่ไ้องเล่นี้ี่รักหแล้วหรออันดับแรกนะครับหยุดหยุดใช่ไหมอันดับแรกนะครับน้ำมันครับต้องเทน้ำมันลงกระทะก่อนแต่ว่าเราสมมติว่านี่คือกระทะเราจะเอาเป็นฝายราดน้ำมันไปเลยจัตาจับตา สุกแล้วก็เอาขึ้นมาครับแล้วเราก็จะมาสับน้ํามันนะครับผมน้ำตกหน้าก่อนเข้าตาให้พอหมาดๆป้าป้าชอบเป็นปลายแรงมากให้น้ำมันม,ามานันท่วถึงหน้าพอเราพอเรซับเสร็จแต่ทีนี้เป็นปลายก็ต้องโรยเกลือนะครับ โดยเกลือหน่อยทีม้าตกทีม้าตกนี่เห็นนะครับมีเกลือพอเป็นอ่าเสร็จแล้วละเรากินบางคนก็จะกินธรรมดาบางคนก็จะกินด้วยซอสมะเขือเทศอ่าหรือว่าเราอ่ะชอบซอสเยอะหรือซอสมันชอบเยอะมาก เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดซับสไคร์ติดตามพวกเราด้วยนะบ๊ายบายโอ้ยทำไมพวกเก๋ตีคนพิการคนพิการ